จะสอบผ่านไหมคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ นึกถึงสนามสอบที่เราเพิ่งสอบไปนะคะ ก็ดวงนี้ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ตรงนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูให้ตรงแล้วก็เช็คให้แม่นๆมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวจะจับอักษรรูนตัวแรกนะคะ ตัวแรกได้อันนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน อ่ะ ตัวที่สอง อู้ ได้อันนี้นะคะ อ่า ตัวที่สาม อ่า ตัวที่สามได้อันนี้นะคะ ตัวนี้ดีมากเลย เออ ถามว่าอันนี้จะสอบผ่านไหมนะคะ ถ้าแปลจากสามตัวนี้นะคะ จะต้องบอกว่ามีโอกาสสอบผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ผ่านนะคะ ปัจจัยอยู่ที่อะไรคะ ปัจจัยอยู่ที่จิตวิญญาณตอนทำข้อสอบนะคะ อันนี้วิวก็ดูเป็นรวมเนาะ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนที่มาดูต้องการจะสอบในสนามอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าจิตวิญญาณตอนที่เราทำข้อสอบเนี่ย เราทำเพราะความสุขนะคะ เช่นสมมุติว่าคุณจะสอบเป็นครู คุณนึกถึงหน้าเด็กนักเรียนที่คุณต้องการจะได้ดูแล หรือว่าต้องการที่จะได้ช่วยเหลือ อย่างเงี้ยคุณจะผ่าน แต่ว่าถ้าตอนสอบเนี่ย คุณนึกถึงอำนาจ หรือว่านึกถึงผลประโยชน์ตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ใช่เป้าหมายของอาชีพนั้นๆนะคะ ถ้าแบบนั้นมันจะสอบไม่ผ่านนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ